สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมกับช่องหลงทั่วไทยครับ วันนี้เราจะมาอัปเดต อ่าเขาเรียกอะไรการเจริญเติบโตของหอยเชอรี่นะผมพัฒนาการของหอยเชอรี่สีทองที่ ได้ถ่ายคลิปลงไปตั้งแต่อ่าการรับไข่หอยมาฟักนะผมตั้งแต่วันแรก ซึ่งรับไข่หอยมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เดือนที่แล้วนะผมวันนี้ อ่ามันครบเดือนตั้งแต่เมื่อวานนะผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายพัฒนาการของหอยให้ดูนะครับว่าในหนึ่งเดือนเนี่ยหอยจะโตมาขนาดไหนครับ มีตัวใหญ่ขนาดไหนแล้วเขากินอะไรบ้างนะครับ ที่ผมให้กินไปนะผมเดี๋ยวมาอัปเดตกันครับ ไปเลยครับ ไปดูกันกันลอง ปึ๊บเดี๋ยวพาไปเดินดูครับ อันนี้เดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อนอันนี้เป็นบ่อปลาคราฟนะผมบ่อปลาคราฟที่ผมเลี้ยงไว้ อ่า อันนี้เป็น น้ำตกกล่องโฟมนะฮะ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวแวะอันนี้ก่อน ปึ๊บ ตรงนี้นะครับผมจะเป็น หอยเชอรี่ธรรมดานะผมอันนี้หอยเชอรี่ธรรมดา อันนี้เขาติดมากับผักตบนะครับผม แต่เขาไข่แล้ว ที่ไข่เลยแยกออกมาใส่ตรงนี้นะครับผมตัวใหญ่ เพราะว่าถ้าไม่แยกเขากินตัวเล็กนะผมกินลูกหอยเชอรี่สีทองนะผม ก็เลยต้องแยกเดี๋ยวมาดูหอยเชอรี่เลยดีกว่าครับ ซึ่งผมก็ใส่ไว้ในบ่อนี้แล้ว นี่นะครับผมเป็น บ่อหอยเชอรี่ ซึ่งมันมีไข่อยู่บางส่วนที่ น่าจะไม่ฟักแล้วนะผมเพราะว่าหนึ่งเดือนแล้วยังไม่ฟักเลยนะอันนั้นอันนั้นคือ หอยไข่หอยที่ นำมาอายุหนึ่งเดือนแล้วครับ ยังไม่ยอมฟักเลย น่าจะไม่ฟักแล้วนะครับผมน่าจะฝ่อไปหมดแล้ว แต่มาดู ตัวหอยดีกว่าครับ จะสังเกตเห็นนะครับผมตัวหอย จะมีขนาดใหญ่แล้วเห็นไหมฮะ นี่ครับนี่คือตัวหอย ตัวหอยเชอรี่นะผมตัวหอยเชอรี่ อ่านี่ อันนี้คือลูกหอยนะผม ที่มี อัตราการโตนะผมใน ในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะผมในระยะเวลาหนึ่งเดือน เห็นไหมฮะน้ำนี่น้ำไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับตั้งแต่ เอาลงมาก็คือหนึ่งเดือนนะน้ำไม่เคยเปลี่ยนเลย ก็เดี๋ยววันหยุดนี้น่าจะ ได้เปลี่ยนน้ำนะครับได้เปลี่ยนน้ำเพราะว่ารู้สึกน้ำจะเปลี่ยนสีละนะครับผมซึ่ง อันนี้เป็นหอยระยะ สามสิบวันนะผมสามสิบวัน อ่า ก็ ตัวก็จะใหญ่ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวเอาออกมาให้ดู ก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะผมนี่ จะมีหลายขนาดเลย ครับนี่ อ่านี่นะครับ ก็จะมีหลายขนาดเลยเพราะว่า ผมใส่ลงไปยังไม่ได้แยกนะผมว่าขนาดไหนเป็นขนาดไหนนี่ใส่รวมกันเลยอ่าแต่ก็จะเห็นว่ามีหลายขนาดเลยเห็นไหม อ่า นี่นะครับ ก็จะมีเยอะเลยนะครับนี่ดูนะครับ หอยนี่ไข่หอยนี่ผม เอามาประมาณเท่าไหร่ร้อยหนึ่งร้อยนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะหนึ่งร้อยบาท ก็ที่ฟักออกมาก็จะเห็นว่ามีตัวเนี่ยใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ ใหญ่มากนะตัวใหญ่แล้ว โตแล้ว นี่นะครับ นี่ ตัวใหญ่แล้วนะครับผม ก็มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะผม แล้วก็ อ่าอยู่รอบบ่อเลยนะผม ซึ่งผมก็ได้ทำระบบน้ำ น้ำเขาเรียกอะไรน้ำวนให้เขานะผม แต่ก็ไม่ได้วนไปไหนนะครับ ดูดขึ้นแล้วก็ลงเลยไม่ได้ผ่านการกรองนะผมก็จะรู้สึกว่าจะ น้ำเสียหน่อย ซึ่งเดี๋ยว จะมีการปรับปรุงระบบใหม่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเอา ให้มันดูดดูดน้ำขึ้นไปในถัง แล้วก็ให้ในถังกรองมา ลงบ่ออีกทีนะผมให้ผ่านการกรองก่อนสักหนึ่งหนึ่งช่วงนะผมซึ่ง ที่ผมยังไม่ทำให้มันผ่านนะเพราะว่าผมกลัวว่าลูกหอยตัวเล็กแล้วเขาจะดูดเข้าไปใน ในตัวปั๊มน้ำนะผมก็เลยรอให้ลูกหอยตัวใหญ่ขึ้นมาก่อน เนี่ยฮะเพื่อให้เขามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นก่อน แล้วก็ค่อยทำเป็นระบบน้ำนะผม น้ำวนนะฮะ น้ำกรองอ่า ซึ่งอาหารที่ผมได้ใส่ไปนะผมก็ในช่วงแรกวันแรกเนี่ยผมใส่อ่าเขาเรียกอะไรผักกาดขาวต้มสุกนะผมต้มสุกใส่ลงไปแล้วก็ อ่าใส่ไปประมาณวันสองวันนะผมแล้วก็สลับกับอ่า พืชน้ำเนี่ยครับพืชน้ำมาใส่ไปก่อนเลย ให้เขามีพืชน้ำซึ่งตอนแรกๆเนี่ยจะเห็นว่าสาหร่ายตรงนี้เยอะๆมากนะผมซึ่งตอนนี้เขากินหมดแล้ว เขากินสาหร่ายไปหมดแล้วครับต้องไปซื้อเพิ่มนะครับสาหร่ายก็แพงนะฮะ ต้องไปซื้อจตุจักรเพิ่มเพราะว่าผมเลี้ยงอยู่ในตัวอ่าเขาเรียกอะไรเขตเขตเมืองนะผมเขตเมืองไม่ได้อยู่ตามอ่าต่างจังหวัดอย่างเงี้ยจะหาง่ายนะผมแต่อันนี้อยู่ในเขตเมืองเลยต้องซื้อนะผมต้องซื้ออ่าแล้วก็จะมีสลับกับอ่าเขาเรียกใบมะละกอนะผมเนี่ยใบมะละกออันนี้ ใบมะละกอนี่ผมก็ไม่ได้มีเองในบ้านนะผมก็ หาเก็บมาจากข้างทางนะผมเพราะว่าอ่าตามข้างถนนข้างทางเนี่ยเขา เขามีต้นมะละกอขึ้นอยู่นะผมก็เลยเด็ดมานะผมเด็ดใบมาให้เขากิน แล้วก็จะมีใบของเขาเรียกอะไรต้นผงชูรสนะผมต้นผงชูรส อ่ามาให้เขาด้วยนะผมแล้วก็สลับกับเนี่ยครับ ใบเขาอันนี้ไม่รู้เขาเรียกใบอะไร ที่เอาไว้กินกับเมี่ยงอ่ะ ไม่แน่ใจว่าใบอะไร อ่าไม่ใช่ใบพลูนะเป็นใบอะไรสักอย่างที่เอาไว้กินกับเมี่ยงอ่ะ อ่าเอานี้เอามาเพิ่มแคลอ่าเอามาเสริมแคลเซียมให้เขานะผมเสริมแคลเซียม ให้ให้หอยมีอ่าเขาเรียกอะไรกระดองที่แข็งขึ้นนะผมเพราะกระดองเขาจะบางมาก เปลือกเปลือกหอยเขาจะบางมากนะผมก็เลยให้เขากินพวกนี้ไปนะผมซึ่งอันเนี้ยก็ให้กินแบบพวกนี้เลย ไม่ได้ให้หัวอาหารอะไรเพิ่มนะผมไม่ได้ให้อาหารปลาดุกไม่ได้ให้อะไรเพิ่มเลยให้แต่พืชน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็มีใบมะละกอแล้วก็ ใบเขาเรียกอะไรเนี่ยใบชะพูนะอ่าใบชะพูใช่ไม่รู้ใช่ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะผมแล้วก็ จะมีเนี่ยใบกล้วยเนี่ยผมเพิ่งเอาใส่เมื่อวานนี้ไม่รู้เขากินหรือเปล่านะใบกล้วย แต่ลักษณะเหมือนจะไม่ค่อยกินน่าจะแข็งนะผมยังแข็งอยู่ใบกล้วยเขาเลยไม่ค่อยกินแต่ส่วนที่เขากินเยอะๆน่าจะเป็นใบ มะละกอกับใบอ่าใบ ใบอะไรใบต้นผงชูรสนะผมใบต้นผงชูรส อ่า นี่นะครับ ดูขนาดของตัว เยอะมากนะผมแล้วก็อีกเรื่องนึงคือยุงเยอะมากนะผมในบ่อเนี่ย ผมเคยเอาปลาลูกปลาหางนกยุงมาปล่อยแล้วแต่ไม่รอดครับตายหมดเลยปลาหางนกยุงเจอหอยตอดตายหมดเลยครับ เจอหอยตอดตายหมดเลย ไม่รอด ก็เลยเดี๋ยวต้องหาวิธีใหม่นะผม นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้ชมกันประมาณนี้นะผมเดี๋ยวมีพิเศษเพิ่มเติมนะผมนี่ ผม ทำการเพาะ ต้นบอนนะผมบอนสีนี่เห็นไหม อ่าบอนสีนี่เพิ่งงอกมาเงาเดียวนะผมมีทั้งหมด ถ้าจำไม่ผิดมีทั้งหมดหนึ่งสองสาม อ่าสี่ สี่ น่าจะประมาณแปดเก้าเง่านะผมซึ่งงอกมาเง่าเดียวอยู่เลยเนี่ยงอกเป็นต้นออกมาแล้วหนึ่งเง่านะผม ในนี้น่าจะมีประมาณสี่ต้นแต่งอกออกมาต้นเดียว นะผมที่เหลือน่าก็น่าจะกำลังออกรากอันนี้ออกรากแล้วผมผมผม ผมไม่ ไม่รู้ว่ากลัวว่ามันจะเน่าเลยแกะออกมานะผมแต่เขากำลังงอกออกรากอยู่ ส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็นเหมือนกันกำลังงอกออกรากนะผม นี่อันนี้น่าจะกำลังงอกขึ้นมาเนี่ยเนี่ย นะผมก็ กำลังเพาะเพิ่มเติมนะผมนี่ส่วนฟากนี้ก็ จะเป็นกวักมรกตนะผม ต้นอะโวคาโดนะผมอันนี้เพาะจากเม็ดนะผมเป็นอยู่สองต้นนะครับนี่อะโวคาโด นี่นะฮะอะโวคาโดนี่ นี่นะครับต้นไม้ แล้วก็กำลัง เพาะแยกต้นนี้ครับรวยไม่เลิกนะผมรวยไม่เลิกนี่สองต้น อ่านี่เป็นอาหารหอย นะผมต้นชมพู กำลังออกดอกนะนี่เห็นไหมอ่า อันนี้เป็นต้นจันนะผมต้นต้นจัน ใครเคยใครรู้จักนะผมต้นจันที่ลูกเขาจะเป็นรูปกลมๆแบนๆนะผมถ้าสุกแล้วจะมีกลิ่นหอมนะผมนี่ต้นจันส่วนสองต้นนี้จะเป็นต้นมะไฟนะผมมะไฟ อ่านี่ต้นมะไฟเดี๋ยวว่าจะเอาไปลงที่ ที่ดินที่ต่างจังหวัดที่นครสวรรค์นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นต้นกวักมรกตนั่นก็รวยไม่เลิกนะผม แล้วก็นี่ก็ตำลึงตำลึงอันนี้ กำลังเพาะตำลึงขึ้นนะครับ เผื่อเอาไว้กินแล้วกินทอดกับไข่นะผมกับกับเผื่อไว้ให้หอยได้ด้วยนะผม อ่า ปึ๊บ นะครับผมสำหรับวันนี้ ก็อัปเดตให้ดูกันเพียงเท่านี้นะผมก็สามสิบวันนะผมสามสิบวันตัวหอยก็ประมาณนี้นะผม อ่าใครว่าในตัวเมืองในในกรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยเลี้ยงไม่ได้นะผมก็เนี่ยเลี้ยงให้ดูแล้วนะผมว่าเลี้ยงรอดนะผมซึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าหลังจากถ่ายน้ำแล้วเนี่ยเขาจะรอดหรือเปล่าเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำการ อ่าพักน้ำไปเลยเพราะยังไม่ได้ซื้อถังมาพักน้ำนะผม อ่ะก็กลัวว่าจะเป็นน้ำคลอรีนแล้วก็จะลงไปแล้วก็เขาจะตายเลยก็ยังไม่ได้พักน้ำนะผมแต่แต่น้ำอันแรกเนี่ยที่เอาลงเนี่ยคือพักประมาณวันสองวันเนี่ยแล้วก็ลงเลยเขาก็รอดขึ้นมานะผมรอดขึ้นมาได้นะผมอ่า ส่วน อ่าใครที่อยากเลี้ยงในตัวเมือง อ่ากรุงเทพหรือปริมณฑลเนี่ยก็สามารถเลี้ยงได้นะเพราะว่าก็เลี้ยงให้ดูแล้วนะผมว่า เลี้ยงได้นะผมแล้วก็หอยเชอรี่ธรรมดาก็ไข่แล้วก็กำลังฟักซึ่งเขาฟักออกมาเยอะแล้วล่ะแต่เขาตายเพราะว่าผมไม่ได้อยู่อยู่บ้านกลับไปต่างจังหวัดสี่วันเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านเลยเขาปล่อยเขาฟักอยู่ใน ในกระมังกลับมาน้ำเน่าครับตายหมดเลยลูกหอยเชอรี่ธรรมดาเนอะ อ่าซึ่งตอนนี้ก็กำลังฟักอยู่อีกประมาณสี่ห้ารังนะผมแล้วก็ไข่อีกสองรังที่ที่เห็นมาสักครู่นะผมก็เดี๋ยวจะทำการฟักอีกที โอเคนะครับสำหรับใครที่อยากเลี้ยงนะผมก็ เลี้ยงได้นะผมศึกษาคลิปจากช่องผมก็ได้เพราะว่า เอาลงให้ให้ดูตั้งแต่การเริ่มฟักไข่ตั้งแต่แรกนะผมอ่า จะมีขั้นตอนทุกขั้นตอนเลยติดตามช่องกดติดตามช่องแล้วก็กลับไปดูใน playlist ได้นะครับ อ่า โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ใครที่ดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชอบอ่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นความรู้นะผมก็ กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ